อร่อยไหมแซมกินหน่อยดิ
แซม แซม
แซมลองกินดูดิ
ต้องบอกความรู้สึกตอนกินซาลาเปาแพนด้าหน่อย เดี๋ยวก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนว่ามันเป็นรูปแพนด้าหรือเปล่า
แซมลองกินดิว่าอร่อยไหม
อย่าเพิ่งโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน แล้วบอกว่าเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อ ถ้าแซมบอกว่าอร่อย
โอเค
อร่อยไหม
พิสูจน์พิสูจน์
อร่อยไหมแซม
พิสูจน์แล้วกินให้ดูก่อน
อร่อยไหม
อัดวิดีโอ
กินกระดาษเปล่าแซม
sorry
อร่อยไหมแซมกัดเข้าไปเมื่อกี้
ยังไม่คืนที จะบอกแล้ว
เอากระดาษออกก่อนสิกระดาษอ่ะ
กระดาษ
น้ำ9แล้วเท่าไหร่อ่ะ 3.9 3.9 3.9
เออเดี๋ยวกูไป
พี่เหลียวนี่นะพี่
สองไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไปแล้ว
โอ้โห โอ้
พี่เหลียวซื้อเสื้อ
โอ้โห มันระเบิดมากเลยอ่ะ มันระเบิดออกมาแล้วด้วย เท่าไหร่แซมซื้อมาเท่าไหร่ รสชาติคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหม
เท่าไหร่อะแซม ใครซื้อมาเหรอ
เฮ้ย นี่ก็มีรู้สึกที่ได้กินซาลาเปาเป็นไงบ้าง
มันไม่
แค่นั้นเองเหรอ
พี่เหลวมันไม่ฟินแล้วมันด้วย
มันรู้สึก อ่ะ มันใช่ไหมแซม
คือว่าตอนผมกินแป้งมันไปนะครับผมรู้สึกว่ามันฟินครับแป้งมันนุ่มแต่พอกินไส้ลงไปมัน
มัน
รสชาติห่วยแตกมากๆเลย
อ้าว
รสชาติมันห่วยแตก ห่วยแตกมากๆเลยห่วยแตกห่วยแตกห่วยแตก